ทุกคนครับ ตอนนี้เราเจอจิ๊ดริดน้อย ยืนอยู่ข้างถนนตัวเดียวนะครับ ซึ่งแอดมินก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครนะครับผมเห็นไหมครับงวงน้อยๆ ชูออกมาจากข้างป่า ปกติแล้วนะครับ เวลาช้างน้อยอยู่อย่างนี้ ก็ต้องมีแม่อยู่ด้วย ไม่ห่างกาย แต่ครั้งนี้แปลกมากๆเลยครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับจิ๊ดริดน้อยตัวนี้ใจกล้ามาก ออกมาเดินเล่นคนเดียว อยู่ข้างถนนเลยนะครับ ดูจากขนาดตัวแล้วก็กะประมาณนะครับ แอดมินว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับเพื่อนๆ แต่ก็สงสัยมากๆเลยครับว่าทำไมเขาถึงมายืนอยู่คนเดียวข้างทางท่าทางดูตึงมากๆเลยนะครับ ดูครับ ตอนนี้แอดมินก็อยู่ห่างจากเขาประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเอาจริงๆก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ เรายังไม่เห็นคุณแม่ของเขา แม่ของเขาอาจจะอยู่ในป่า ก็เป็นได้นะครับ แต่ว่ากล้าให้ลูกออกมาเดินเล่นได้ไงเนี่ย จิ๊ดริดน้อย น่ารักจังเลย เพื่อนๆครับ เพื่อนๆว่าแอดมินเดินไปอุ้มดีไหมครับผม เขาน่ารักมากๆเลยนะครับ ตัวกระจี๊ดหนึ่ง จิ๊ดริดน้อยตัวนี้น่ารักมากๆ ดูดิครับ ตาหวานฉ่ำเลย แล้วก็งวงน้อยๆนะครับ แกว่งไปแกว่งมานะครับ ไม่กลัวใครเลย โชคดีที่ตอนนี้รถไม่เยอะนะครับ ไม่มีรถเลยนะครับ มีแต่แอดมินอยู่กับเพื่อนๆ อยู่ห่างจากเขาประมาณหนึ่งร้อยเมตร เขาก็เลยไม่ระแวงแล้วก็ไม่รู้สึกตกใจกลัว เขาก็เดินเล่นริมชายป่าไปเรื่อยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ เขาก็ยืนเล่นกิ่งไม้ ยืนดึงหญ้าไปเรื่อยของเขา สักพักหนึ่งก็เดินกลับเข้าป่าไปอีกแล้วครับ ออกมาอีกแล้ว ออกมาอีกแล้ว แม่หนูไปไหนลูก แม่ไปไหนครับ ทำไมหนูออกมาเดินเล่นคนเดียว ถ้าหนูเดินมาใกล้พี่คนหลงป่า พี่คนหลงป่าจะกอดหนูแล้วนะ แต่ว่าก็รู้สึกเป็นห่วงเขานะครับเพื่อนๆ เพราะว่าไม่เคยเห็นช้างป่าหรือว่าช้างน้อยตัวเล็กขนาดนี้นะครับ มาเดินห่างแม่ขนาดนี้เลย ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นลูกของตัวไหน เพราะว่าเขายืนอยู่แล้วก็เล่นอยู่ตัวเดียว จิตลิดจิตลิดมาหาพี่หน่อยมา บนเขาใหญ่ก็เราจะสามารถพบเห็นสัตว์ป่าได้เยอะมากเลยนะครับที่ข้างทาง ไม่ว่าจะเป็นเก้งเป็นกวาง หรืออาจจะเป็นช้างป่าแบบนี้นะครับ แอดก็เลยพยายามพูดเสมอว่าเวลาเราขับรถขึ้นเขาใหญ่ อย่าขับรถเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือยิ่งช้ายิ่งดีนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราอาจจะเจอจิ๊ดริดน้อยอยู่ข้างทางแบบนี้ก็เป็นได้เราอาจจะเบรกไม่ทัน และจะเกิดอันตรายกับสัตว์ป่าได้นะครับ อดใจไม่ไหวแล้วไปอุ้มจิ๊ดริดน้อยดีกว่า น่ารักมากเลยครับ อยากก็อุ๊ยไปอุ้มไม่ได้แล้วแม่ออกมาแล้วครับทุกคน โอ้เกือบขิดแล้วแอดมิน เพื่อนๆครับ ตอนนี้แม่เขาเดินออกมาข้างถนนแล้วนะครับ แสดงว่าในระยะเวลาที่เขายืนอยู่ข้างถนนแม่เขาก็มองดูอยู่ไม่ห่างนะครับเพื่อนๆ สาเหตุที่เรามองไม่เห็นแม่เขาตั้งแต่แรกก็เพราะว่าอยู่ชายป่านะครับ ต้นไม้ก็ค่อนข้างที่จะหนาทึบมาก ก็เลยไม่สามารถมองเห็นจิ๊ดริดน้อยได้ นี่แน่พอแม่ออกมาก็เริ่มตึงนะครับ ตอนนี้เริ่มวิ่งซ้าย เริ่มวิ่งขวา เริ่มจ้องมองมาทางแอดมินนะครับ แล้วก็พี่ๆช่างภาพนะครับ ก็จะวิ่งใส่นะครับผม เรามาดูจังหวะที่แม่เขาออกมาอีกครั้งครับ เป็นจังหวะที่ถ้าแอดมินเข้าไปอุ้มเนี่ยขิดแน่นอนครับเพื่อนๆ เพราะแม่เขาตัวใหญ่มาก ดูดูแล้วน่าจะเป็นน้องโอมากาเสะนะครับทุกคน เพราะว่าด้วยขนาดตัวแล้วก็ตอนนี้แม่เขาก็เดินออกมาแล้วครับ ถ้าเป็นน้องโอมากาเสะจริงๆ ในโขลงนี้ก็น่าจะมีไม่ต่ำกว่า สี่ ตัวนะครับเพื่อนๆ โอ้ยตึงจังเลยลูกเอ้ยนะครับ พอแม่ออกมาเขาก็เริ่มห้าวนะครับ น้องโอมากาเสะก็เป็นช้างน้อยจริตน้อยอายุประมาณ สองถึงสาม เดือน มีพี่ชายชื่อโอริโอและโอไรคอนนะครับ เขาเป็นหลานของแม่ขนายหางยาว แล้วก็เป็นโขลงที่ค่อนข้างตึงมากๆเลยครับเพื่อนๆ เราจะเรียกโขลงนี้ว่าโขลงตรอ ย่อมาจากตรวจสภาพรถเอกชนนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือโขลงสตรอเบอรี่ หรือว่าโขลงผลไม้นะครับเพื่อนๆ เขามีวีรกรรมนะครับ ก็คือเขาเคยทุบกระจกรถ เคยพังรถนะครับ เพื่อเข้าไปกินสตรอเบอรี่ที่อยู่ในรถของนักท่องเที่ยวในระหว่างที่นักท่องเที่ยวขับรถขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แล้วก็ช้างป่าเป็นสัตว์ที่สามารถได้กลิ่นดีมากๆเลยครับ คือสามารถรับรู้กลิ่นได้แม้กระทั่งว่าจะอยู่ในรถ เขาก็สามารถรับรู้ถึงกลิ่นได้ พอเป็นกลิ่นของสตรอเบอรี่ที่อยู่ในรถ เขาก็จัดการรถเลยครับ ครั้งนั้นก็เป็นข่าวโด่งดังเลยนะครับ ก็คือโขลงนี้แหละครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆขึ้นเขาใหญ่ ถ้าเจอช้างแบบนี้ อย่าจอดรถใกล้โดยเด็ดขาดนะครับ หากจะลงมาถ่ายรูปให้ไปจอดรถไกลๆเลย แล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ ของผู้สัญจรไปมา ทุกคนควรจอดรถอย่าให้เลยเส้นขาวนะครับ แต่ถ้าให้ดีรอเจ้าหน้าที่มาฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เขาก็กำลังเดินมาแล้วก็กินใบไม้อย่างสุขสบายใจนะครับ ตัวน้อยก็เลียนแบบแม่แล้วก็ถือใบไม้แกว่งไปแกว่งมา คุณแม่ก็หักกิ่งไม้ลงมาไล่แมลงนะครับ เป็นภูมิปัญญาของช้างป่านะทุกคน เขารู้จักใช้เครื่องมือในการปัดและในการไล่แมลง ซึ่งช้างป่าเป็นสัตว์ที่มีสมองดีมาก คือเป็นสัตว์ที่เป็นนักวางแผน แล้วก็ รู้จักใช้เครื่องมือในการ ปัดเป่าแมลงแล้วก็ในการดำรงชีวิตนะครับ แอดมินก็ถอยออกมาไกลประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าได้ยินเสียงหักไม้ในป่ามาเป็นระยะระยะโผล่ออกมาจริงๆด้วยครับ เป็นโขลงแม่ขนายหางยาวจริงๆด้วย จิ๊ดริดน้อยตัวที่ โตกว่าน้องโอมากาเสะชื่อโอริโอนะครับ ส่วนจิ๊ดริดตัวน้อยที่อยู่ด้านซ้ายมือสุดตอนนี้คือน้อง โอมากาเสะ ส่วนพี่โอไรคอนกำลังเดินตามมาอยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณหนึ่งกิโลเมตร ก็คาดว่าจะมาสมทบกันนะครับ เอายกงวงยกงวง ตึงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เดินไปยกงวงไปนะครับ ตอนนี้คุณแม่ก็ ตอนนี้คุณแม่ก็พาน้องโอริโอและก็น้องโอมากาเสะเดินกำลังจะเข้าป่าไปตรงที่ดงยางนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆคนหลงป่าทุกคน ที่รับชมชอบไม่ชอบ คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะ หากมีข้อมูลสิ่งไหนผิดพลาดประการใดแอดมินขอโทษด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการชมคลิปคนหลงป่านะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย วัยรุ่นหลงป่า สวัสดีครับ